สวัสดีนะคะแม่แม่ ทุกท่านนะคะ วันนี้ ไล่ควาย วันนี้คุณยายถือโทรศัพท์มาด้วยนะคะ ก็เลยคุณยายก็เลยได้ถ่ายคลิป ควายลงอาบน้ำนะคะ5 โมง6 โมงก็ยังร้อนนะคะ แม่แม่ขา คุณยายก็เลย วันนี้ได้ถือโทรศัพท์มาก็เลยคุณยายเลย ได้ถ่ายนะคะ ถ่ายให้แม่แม่ดู ในช่องพลายทรงเสด็จนะคะ เลย ถ่าย ควายลงอาบน้ำให้แม่แม่ดูนะคะ เดินถ่ายฟังสระ ขอบสระนะคะ เอ้ยคุณยายก็พูดผิดพูดถูกนะไม่ค่อยถนัดภาษาไทย เท่าไหร่นะคะแม่แม่ค่ะ ตะวัน ส่องมานะคะ ถ่ายควายนอนน้ำ อาบน้ำ อาบน้ำเสร็จก็ไล่เข้าคอกเลยนะคะแม่แม่ค่ะ เพราะว่าค่ำแล้วกว่าจะถึง บ้านนะคะ2 กิโล3 กิโลนะคะคุณแม่ แดดไปนั่งร่ม <laughs> ถ่าย ในร่มขอบสระนะคะ พูดผิดพูดถูก ขออภัยแม่แม่ทุกท่านนะคะคุณยาย ไม่ค่อยถนัด ถ่ายคลิปถ่ายอะไรกับเขานะคะ มานั่งร่มถ่าย ให้เขานอน น้ำอาบน้ำจะได้เกลี้ยง ออกตมจะได้ออกนะคะโคลนจะได้ออกจากตัวนะคะเพราะว่าตอน กลางวันเขาก็นอนโคลนนะคะเพราะว่าให้ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะให้โคลน โอบตัวไว้นะคะจะได้ กินหญ้า ได้นานๆนะคะเพราะว่า เขาไถหมดแล้วนะคะ เริ่มจะหมดแล้วนะคะ ไถขุดไว้นะคะ เดือน 6เขาก็จะได้หว่านข้าวอยู่แต่แปลงนี้นะคะแปลงข้างหน้าก็ไถหมดแล้วนะคะ แม่แม่ขา ควายก็ไม่มี หญ้ากินนะคะช่วงเขาไถหมด ใครสงสารยายเมตตายายก็ ให้คุณแม่ใจบุญทุกท่านนะคะ ช่วยบริจาคช่วย คะแนนซื้อฟาง ซื้อหญ้าให้ ควายกินนะคะควายยายก็15 ตัวนะคะแม่แม่ขา ลอยวนในสระนะคะ ไม่รู้ขึ้นตรงไหน จะขึ้นได้ เพราะว่ามันขึ้นยากนะคะ เขาไถแล้วเขากรีดดินมาถมที่ขึ้นไว้นะคะ ไม่รู้เขาจะขึ้นตรงไหนดี ขึ้นทางไหนได้ ยายก็ต้องไปไล่ขึ้นนะคะ เพราะว่าค่ำแล้วกว่าจะเดินถึงบ้านนะคะ ก็อยู่ในทุ่งนาอยู่นะคะ ตอนนี้ ยายก็จะรีบไล่ขึ้นนะคะ แล้วกว่าจะถึงบ้านก็ค่ำ เฮ้อ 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 ไป ขึ้นได้แล้ว ค่ำแล้วกว่าจะถึงบ้าน 2 โล 3 โลพุ้น เฮ้อ ไป ไป ตาล เฉย เฉย พาลูกเต้าขึ้นเฉย เฮ้อ ไป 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 ขึ้นได้แล้ว เตือ ไป อ้วน ไป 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 ขึ้น กว่าจะถึงบ้าน เร็ว จอย ไป ไป กว่าจะถึงบ้านเรา ไหลรวดเดียวเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีลูกเล็กนะคะ ยังไม่ได้คลอดลูกกับเขานะคะ ว่าเฉื่อยจะออกลูกก็มาเห็นออกเฉื่อยสี แม่เขาตั้งชื่อว่าเฉื่อยสี อยู่ฝั่งนู้นก็ครึ่งนะคะ อยู่ฝั่งนี้ก็ครึ่งนะคะ ควายคุณยายก็ 15 ตัวนะคะ ตัวผู้ก็หกตัว ตัวเมียก็เก้าตัวนะคะ ไป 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 ลุกได้แล้ว ไป ตมออกแล้ว โคลนออกแล้วนะคะ ลุกได้แล้ว ไป กลับบ้านเรา ไป กว่าจะถึงก็ค่ำมืด จอย ไป ไป เนี่ย ไป ขึ้นเลย ขึ้นตรงไหนได้ จอย ไป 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 ไปเลย กว่าจะถึงบ้าน เฮ้ย ลอยวนอยู่ในสระนะคะ หาที่ขึ้นไม่ได้นะคะ เฮ้อเฮ้อ ลอยไปด้วยกันนะคะ ไม่รู้จะขึ้นได้ทางไหน เวลาลงลงได้นะคะ เวลาขึ้นขึ้นยาก ไล่ไม่ทันเมื่อกี้นี้ร้อน ว่าจะให้ไปนอนที่สระตีนบ้านนะคะ แต่ไปไม่ถึงก่อน ร้อนก่อน วิ่งลงสระนี้เลยนะคะ เฮ้อเฮ้อขึ้นไปไปค่ำแล้ว 5 โมง 6 โมงก็ ยังร้อนอยู่นะคะแม่แม่ขา เฮ้อเฮ้อเฉยยาว ตาลเอ้ยตาลขึ้นได้แล้ว ไป ไปไปค่ำกว่าจะถึงบ้าน เร็ว เฮ้อ <laughs> ไล่ไม่ขึ้นนะคะแม่แม่ขาให้เขานอนต่อก่อน สักครู่ เดี๋ยวค่อยขึ้น เอ้ยคุณยายก็ถือกล่อง ไม่นิ่งนะคะ <laughs> คุณยายเดินถือเดินนะคะ เดินถ่าย โอ้ยเฉยเฉยสีจะขึ้นได้ไหมเนี่ยฮะเฉย ฟังสระมันสั้นนะคะ เวลาลงก็โดดลงเวลาขึ้นก็ขึ้นยากนะคะ แต่ไม่รู้จะทำยังไงไม่มีน้ำ มีน้ำแต่ในสระก็ วิ่งลงสระนะคะ ไปไปขึ้นได้แล้ว ตัวเล็กขึ้นได้แล้วตัวหนึ่ง ไปไปเฉย ไปขึ้นตรงไหนขึ้นได้ก็ขึ้นเลยโอ้ยขึ้นยาก เต้นขึ้นนะคะนั่น โอ้ย โอ้ย เอาโบกขึ้นได้หรือยัง ขึ้นไม่ได้ รอดูยายเฉยจะขึ้นได้กับเขาไหมคะนี่เอ้ย ท้องก็แก่ด้วย ขึ้นยากนะคะแม่แม่ไม่รู้จะทำยังไง เฮ้อเฮ้อยาวเฮ้อ ไปไป ขึ้นได้แล้วขึ้นตรงไหนยายเฉย เฉยสีขึ้นตรงไหน เร็ว เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ไปข้ามแล้วไปจอย ไปไปไป เฮ้อตาล ไปเลย ตาล ไปไป <laughs> ตัวขึ้นได้ตัวขึ้นไม่ได้นะคะ แม่แม่ขา เอ้ย เออ เอา ใครขึ้นได้ก่อน ไปไป โปรดอย่าลืม กดติดตามให้คุณยายด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้คุณยายด้วยนะคะ ช่องพลายทรงเสด็จนะคะ ท่านใดที่ใจบุญที่เมตตา ก็ขอเชิญ หาคะแนนซื้อฟางซื้อหญ้าให้ควายได้รับประทานนะคะ แม่แม่ค่ะ เพราะว่าคุณยายก็ไม่มีที่ปลูกหญ้าปลูกอะไรกับเขานะคะ คลิปนี้ก็ขอให้คุณแม่ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ทำการงานสิ่งใดก็ให้ราบรื่นนะคะ ให้คุณครูประกรรมคุ้มครอง คุณพระคุ้มครองนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้เฮงเฮงรวยรวยตลอดปีตลอดไปนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะคะ คุณยายก็สวัสดีค่ะ